สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับวันนี้จะมา Reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา Reaction มหาศึกล้างพิภพนะผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกหรือตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่หลัวเฟิง นั้นก็แพ้ให้หลวงจินใช่ไหมชื่อเขาอ่ะอ่าซึ่งแบบฝั่งตรงข้ามก็มี skill ที่แบบน่าสนใจที่แบบเฮ้ยเหมือนจะเป็น อารมณ์คล้ายๆเหมือนการแยกร่างอะไรเงี้ยออกมาสู้เนาะเฮ้ยซึ่งมันโกงมากแต่หลัวเฟิงบอกว่าเฮ้อกูก็มีวิชาคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันของเขาทองเป็นภาพบิดเบือน ซึ่งสภาพแวดล้อมตรงนี้ใกล้เคียงที่ทำได้มากเลยทำแม่งกลับเลย <laughs> แม่งเวอร์กันหมดฮะทำได้ไงวะอะไรเงี้ยเออผมผมชอบช็อตนั้นมากเลยนะ นั่นแหละแต่ก็ แพ้เนาะอืมก็ก็เรื่องปกติผมมากก็ชนะบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ยอ่าตอนนี้เราก็ต้องฝึกกันต่อเพื่อที่จะไปเก็บรอบโควต้าใช่ปะก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปด่วนนะครับผม อุ้ย ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหกอุ้ยตรงนี้เปลี่ยนอีกแล้ว
我已将救下的复制体设定与你同级，你若能经受住它的考验，就能获得巨大提升。
มา เท่ช็อตเนี้ย
嗨，救下，好久不见了。
มีความรู้สึกนึกคิดใช่ไหมเจ๋งมากเลยตรงเนี้ย
是这样啊。
救下前辈似乎和多伊前辈不一样。
行吧。
โอ้คนดีจังเลย
还是九哥靠谱。
น่ารัก
小子，先试着在我手下撑过一分钟吗？
ครับผม First impression ต่างจากเจ๊คนนั้นมากเลย โอ้ โอ้ย โอ้ยสูดันอ่ะ ผมเห็นเขาแล้วนึกถึงกบอ่ะ นอกแบบไอ้ตรงมืออะไรเงี้ย โอ้ย อาวุธสายเติมกูแม่ง โอเคอาวุธใหม่ลองเลย โอเคเราได้เปรียบเรื่องความเร็วเนาะ ความคล่องตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งไม่ได้เปรียบละ เออ
防守的人永远快不过进攻的人。
เลยหนึ่งนาทียัง โอ
你该创造自己的奇。
้ อุ้ยคำนี้ดีว่ะชอบว่ะ เอาละเอาละกำลังหลอมอาวุธแล้วตอนนี้ <laughs> มา
感谢前辈赐教，那就让我们
โจมตีกันปะ
开始下一个回合吧。
มา คนที่ป้องกันไม่มีทางเร็วกว่าคนที่โจมตีเชี่ยโคตรชอบคำนี้เลย
轮回战开始。
เริ่มแล้วเหรอเนี่ยการต่อสู้มันกลับชนะห้าสี่เจ็ดแพ้ศูนย์ซื้อหวยได้ไหมเนี่ยทุกคนเนี่ยตัดภาพไปมาดีมากเลยนะชอบมากอืมชนะต่อโอ้ชนะ สองพันสามร้อยสิบสี่แพ้ศูนย์
下一场，罗峰对阵纳比尼。
มา กูต้องมาวนเจอกับมึงอีกสินะนาบินี
罗峰，我苦练三年，这一次就让你见识到天才与凡夫之间的鸿沟。
ว่า มึงยังไม่หลับไม่จำแล้วมึงก็ขนานนามว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะเออมึงก็อัจฉริยะแหละแต่มึงก็ไม่ได้ขนาดนั้น
开始。
โอ้โอเคโอเคโอเคมึงมึงเก่งยอมรับเลยบายบายนาบินี
他是罗峰，
มึงไม่รอดละ
不可能，短短三年不可能精进到这种程度。
สามปีอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วมึงอ่ะโอ้รอบนี้ห่างชั้นกันแบบสุดๆเลยรอบที่แล้วยังสูสีกันอยู่นะ
日夜苦练，怎么与你的差距却越来越大？
纳比尼淘汰，罗峰轮回战九千三百七十四场全胜，
โอเค
成功晋级为前五宇宙国前一千名，
โอเคผ่านเรียบร้อยแล้ว
进入天才战第二阶段。
สามปี
你是一个善于制造惊喜的对手，罗峰。
<laughs> นี่ดีใจเลย อ่า
罗峰不过一个地球土著，怎么可能击败纳比尼？不可能，
ชนะสองรอบแล้วมึงจะจะ
绝不可能！
布洛林，你若一直被情绪左右，何时能成为真正强者？这罗峰确实是天才。
เถียงอะไรอีกบอลลิน นี่มันยังยอมรับเลยนะ <laughs> สุดยอดอัจฉริยะที่ผสมกับการฝึก
三、
สุดๆเนาะ
二、
อะไร
一。
โอ้ย
恭喜三弟，
<laughs> เฮ้ยพี่พี่พี่ชายก็มาด้วย ใครโทรมา
哈格雷夫。
ฮา格雷夫 ไม่เฮ้ยบรรยากาศดีๆที่เพิ่งมีนิดนึงมันก็ยังขัด ว่าว่าไง
罗峰，
ครับ
我奉黑龙山帝皇之命宣读声明，
ว่า
因你已成功进入前五宇宙国前一千名，
อ่า
现将银河系管辖权交予黑龙山公民罗峰，从此罗峰为银河领主。
คือของทานช้างเผือก สุดๆ
银银河领主，那我岂不是银河领主的大舅子？
<laughs>
以后在地球可以横着走了。
บทมึงเพิ่งมาก็เอาเลยอ่ะ
情况属实，哈格雷夫还不敢在黑龙山帝皇的圣域上做手脚。
โอเค
看，最新的声明也已通报整个黑龙山星域。
แต่หน้าหลวงคงดูเครียดเนาะ อุ้ยพี่สุดหล่อทั้งสองครับผม
罗峰，恭喜你成为银河领主。
恭喜。嗯，
多谢降天真元帅、明玉先生。
管辖星系可不比修炼进阶，其中枝节繁复，若有不通之处，尽可向明玉问询。
อ๋อโอเคโอเค
是。
มันอาจจะมีแบบคล้ายๆเหมือนข้อกฎหมายอะไรประมาณนี้ปะ
啊！我居然成为了银河系领主。
ตกใจเหมือนกัน ไม่นึกว่าจะได้เป็นแล้ว
三弟。
啊，嗯。
อ่าตอนนี้มีความสุขดีกันอยู่เนาะ
为了地球。
为了太阳系。
为了银河系，
为了银河系，
整个银河系几千亿颗星球，
แสนล้านดวงเหรอโอ้สองแสนหนึ่งหมื่น
八十一万颗生命星球，想不到短短几年，罗峰兄弟竟然成了银河系的领主，而我……
您购买的一颗生命星球已到账，已支付五百亿黑龙币。
主人，您怎么了？
เออ
莎莎，你看。
มึงก็รวยอะนะ
啊！当初救下我的人，竟然已成为银河领主。
我第一眼看到罗峰，就知道他绝非凡者，因此主动结交。我真是独具慧眼，目光如炬，高瞻远瞩啊，对不对？
เออตาแหลมจริงนะยอมรับเลย
啊！
ทำไมมึงหัวเราะทั้งน้ำตาวะ
高升，高升！要是这次压罗峰兄弟赢，又是一笔大财。可你偏偏没有下注。
真是个天才，
正常，
就是天才。
คนดังเลยตอนเนี้ย
哎呀！
มีคนไม่พอใจ
银河系，罗峰，我们看到了你的起点，却难以仰望到你的终点啊！
เออจริงเนาะจะจบที่ตรงไหนก็ไม่รู้เลยเนี่ยแรกๆแค่อยากปกป้องครอบครัวอยากปกป้องประเทศอยากปกป้อง
这次决定了吗？
嗯，
โลก
谢谢你当初的建议。三弟现在已为银河领主，我也可以暂时放下重担。
好，期待下次相见时，我会看到一个不一样的你。宇宙再会。
嗯。
ทำไมกูดูทำไมดูแล้วเขินแทนวะได้คอนแทคกันตอนไหนวะเนี่ยสองคนเนี่ย
帮我拍个照，就这，就这，来，让我看看。
อ่านี่แบบไอ้ศูนย์ฝึกหัวกะทิป่ะ
大哥，你真的要跟洛总啊？
老三成为银河领主后，
เดินทางเท่าไหร่นะหมื่นปีป่ะ
布洛林已无法对地球构成威胁。
ใช่
看我的！
พลังจิตเนาะคนนี้ก็
继续留在地球无助于成长。
อ่าจริงมันอยู่กับที่แล้วตอนเนี้ยมันไม่มีแรงกดดันใช่ป่ะคนเราจะพัฒนาก็ต่อเมื่อมีแรงกดดันป่ะตามทฤษฎีนะ
我可不想有一天，连你们的忙都帮不上啊！
大哥决定了。
คิดมาสักพักแล้วเนาะ
嗯。
好，我们支持大哥的决定。
嗯。
โอ้นัดลมตัวเลยวะโอ้ยอันนี้ไงสาม โอ้ สามผู้พิทักษ์ไม่ได้เห็น
两万年。
หลายสิบโอ้สองหมื่นปีลืมไป
一直以来，我拼命修炼，是为了能与您并肩。
สองหมื่นปีโอ้
但还是追不上您的脚步。
อ่าแล้วมันก็คงจะไม่ทันแล้วใช่ปะ
即便相隔亿万光年，每当夜幕降临，我们抬头仰望，看到的仍然是同一片星空。
อืม
我想，这也是一种永恒。
โอ้ โอ้โอเค พี่หง สองหมื่นปีเนาะที่เราจะไม่ได้เจอกันนะ แล้วมันจะต้องแบบมีคนที่ อายุขัยแบบอยู่ไม่ถึงด้วยป่ะผมว่านะ ไม่ผมรู้แหละว่าแบบไอการไปอวกาศไปที่อื่นอะไรเงี้ยระยะเวลาของแบบไทม์ไลน์มันจะไม่ตรงกันใช่ป่ะ
此去路远，江湖再见。
ใช่ป่ะอย่างสมมติเราไปโลกนี้หนึ่งหมื่นปีผ่านมาที่นี่อาจจะประมาณหนึ่งพันปีอะไรเงี้ยมันจะมีการบิดเบือนของเส้นเวลาได้ป่ะอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าเขาอธิบายเรื่องนี้หรือเปล่า
地球主权已经无需担忧，老三，你可以轻装上阵了。
的确，但和全宇宙最强的天才们比拼，是绝无仅有的机会。
อืม
我不能有一丝懈怠。
你终于来了。
ครับผม
嗯。
อยากเห็นแล้วว่าจะไปเดินทางกันยังไงเนาะสองหมื่นปีเนี่ยกลับมาอย่างต่ำต้องระดับอวกาศใช่ปะ ถ้าไม่อย่างนั้นอายุขัยคงไม่ถึงสองหมื่นปีมั้ง ถ้าผมเดานะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนเนี้ยอ่าโหลเฟิงก็ติดอันดับ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการชนะกี่ครั้งนะ ห้าพัน กว่าหรือ เก้าพัน กว่าวะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ชนะไอ้นาบินีสักอย่างเรียบร้อยเนาะ แบบขาดลอยเลยรอบนี้ มึงไม่มีทางสูสีกับกูละ <laughs> คือกูไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างงี้ อ่า เพราะช่วงสามปีนี้แบบฝึกหนักมาก ฝึกหนักตลอดอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค แล้วก็ ชนะแบบไม่แพ้ด้วยสุดจัดเลยนะ เราเขาเรียกว่าไง ตอนนี้เป็นเจ้าของทางช้างเผือกอย่างเป็นทางการแล้วนะ อ่า ขนาดไอ้ฮากาเลบฮากาเลบหรือเปล่าชื่อมันอะไอ้นั่นอะยังไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะมันมีส่วนที่สัญญาอะไรกันที่เขาตกลงกันเป็นจริงเป็นจังกับ คนใหญ่คนโตไว้แล้วอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ก็ต้องทำตามอะไรเงี้ย เจ้าของดวงดาวกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น หรือ สองแสนสองหมื่น ดวงใช่ป่ะ ใหญ่ ใหญ่มาก โคตรยิ่งใหญ่เลยหลัวเฟิง เออ คือจากตอนแรกที่เราแบบปกป้อง ครอบครัวตัวเอง อ่ะ แรกๆนะ ตอนเรามีปัญหา กับพวกตระพวกตระกูลอะไรวะ พอลินัสใช่ป่ะ เราแบบ อ่ะ ปกป้องครอบครัว หลังๆไอ้ปกป้องประเทศว่ะ มันมีสง มันแบบเป็นการต่อสู้ของประเทศแล้วนะ แย่งชิงทรัพยากรกัน เฮ้ย หลังๆแม่งปกป้องโลกว่ะ <laughs> พอโลกเสร็จแล้ว ผมว่าสเกลต่อไปมันจะต้องเป็นแบบกาแล็กซี่เราแล้วป่ะ เพราะกาแล็กซี่เรามันก็เหมือนแบบเป็นบ้านเราอะ หาถึงแบบว่า เฮ้ย ไม่ใช่เขาเรียกไง สมมติว่าหนึ่งดวงดาวตนบุกมา เราจะปล่อยปละละเลยไปตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเขตของเราแล้ว มันเป็นพื้นที่ของเรา เราต้องดูแลมันผมว่านะ อาจจะเป็นทรงอะไรประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ตอนนี้พี่หงไปฝึก สองหมื่น ปี เตรียมตัวออกเดินทางเพื่อฝึก สองหมื่น ปีใช่ป่ะ ว้าว ก็เป็นระยะเวลาที่นานนะผมว่า โคตรนานนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิด ไอ อายุอ่ะ อายุขัยเราจะเพิ่มขึ้นสิบเท่าใช่ป่ะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดไม่ผิดนะ หลังจากเราแบบบรรลุได้หนึ่งขั้น อย่างเช่นจากดาวเคราะห์ไปดาวฤกษ์ใช่ป่ะ ดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ แล้วก็ อวกาศอะไรอย่างนี้ เจ้าดินแดนอะไรประมาณเนี้ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า สิบเท่าใช่ป่ะ สมมุติอายุขัยมนุษย์เราประมาณหกสิบ อันนี้เฉลี่ยนะ แล้วก็เกิดไอ้พวกที่แบบมันเป็นสายแบบ เขาเรียกไง มันมีระดับพลังอะไรเงี้ยกันนะ อาจจะอาจจะขึ้นเป็นร้อยปีก็ได้ เราไม่รู้เนาะ สมมุติว่าเขาอายุอยู่ที่ร้อยปีได้แล้วกัน แบบคูณไปสิบเท่า ตอนอยู่ดาวเคราะห์เนี่ยอายุพันปี พอดูดาวฤกษ์ก็น่าจะหมื่นปี อวกาศก็แสนปี อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้ป่ะผมว่านะ เพราะบางคนอยู่มาตั้งนานแล้วอยู่มาเป็นแสนแสนปี อยู่มาเป็นล้านปีอะไรเงี้ยก็มีใช่ป่ะ เออ ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละผมว่า โอเค การเดินทางครั้งนี้ก็ ถือว่าเป็นการเดินทางที่นานสำหรับมนุษย์อย่างเรา แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตในอวกาศอาจจะเป็นการเดินทางช่วงเวลาที่ที่แบบว่าไม่ได้นานมาก คิดว่านะ <laughs> ก็นั่นแหละ ขอให้การเดินทางพี่หงเขาปลอดภัยเนาะ โอเค ซึ่งคลิปนี้คงประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
力量来自真我，战胜可敬的对手。